สวัสดีค่ะ วันนี้ทางเราได้รับความอนุเคราะห์จากโรงเรียนท่าทองพิทยาคม ในการเข้าศึกษาดูงาน และเก็บรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับ แนวคิดการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างโรงเรียนกับชุมชน และหลักการจัดระบบสารสนเทศของสถานศึกษาของโรงเรียนท่าทองพิทยาคมค่ะ ลำดับต่อไปนะคะรบกวนให้ท่านอาจารย์ช่วยแนะนำตัวด้วยค่ะ
ครับผมนายสุริยาจันทมานะครับผู้อำนวยการโรงเรียนท่าทองพิทยาคมครับผม
ผม วิบูลย์สู้สกุลสิงห์สอนสาระสังคมศึกษาม.3 ม.4
ดิฉันนางสายหยุดกันจู สอนการงานอาชีพแล้วก็ทำหน้าที่ ชุมชน กับโรงเรียนค่ะ
ชื่อบุภายันอินนะคะ สอนวิชาภาษาไทยนะคะ แล้วก็เป็นเจ้าหน้าที่สารบรรณค่ะ
เมื่อก่อนครูทำงานปกครองเนี่ยนะอยากจะรู้ว่าไอ้แบบเด็กคนนี้มัน เบอร์โทรแม่มันเนี่ยก็ครูก็มาวิชาการ
อ่า
เขาก็จะค้นในคอมพิวเตอร์ให้ว่าเด็กคนนี้เบอร์โทรนี้ เราก็จะได้
ว่ามีนักเรียนโดดเรียน
อ๋อดีเลยค่ะ
มีนักเรียนโดดเรียน
เออ
ทีเนี้ยเราจะหาวิธีทำยังไงให้นักเรียนเนี่ยแบบ กลับเข้ามาหรือว่าไปตามเขายังไงหรือว่าได้รับความร่วมมือจากชุมชนยังไงที่ชุมชนจะประสานมาว่าเด็กโดดเรียนมาที่นี่นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จากที่ได้ทำการสัมภาษณ์อาจารย์อย่างเจาะลึกทุกสภาพปัญหาและความต้องการ พบว่ามีหนึ่งปัญหาที่ต้องเร่งดำเนินการแก้ไข คือปัญหาเด็กหนีเรียน เพื่อให้ทราบถึงข้อเท็จจริงของการหนีเรียนของนักเรียน กลุ่มของพวกเราจึงได้ขอรายชื่อของเด็กเหล่านั้น และทำการติดต่อเพื่อขอสัมภาษณ์
มาว่าอย่างแรกคือโดดเรียน เคยโดดเรียนใช่ไหม เออเคยโดดเรียนหนีเรียนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแล้ว มันมีสาเหตุมีปัจจัยอะไรไหมที่แบบทำให้เรารู้สึกแบบโอ๊ยไม่อยากเข้าเรียนเลยอะไรเงี้ย
ครูเขาบ่น
หนึ่งคือครูบ่นเราไม่ชอบครูที่ครูบ่นเรา
เขาครูจี้
เขาคือเขาว่าเราอย่างนี้ใช่ไหมเจาะจงว่าเป็นเราเลยไหม เจาะจงเลยว่าคนนี้หาหัวไว้เลย รู้สึกไง เวลาครูเขาบ่น
รำคาญ เดินออกจากห้อง
รำคาญ เดินออกจากห้องตอนนั้นเลยอะ ตอนที่ครูเขาว่าปุ๊บเราเดินออกจากห้องเลยหรือว่าหลังจากนั้น
เดินออกจากห้องเลย
แล้วครูเขาทำอะไรเราไหม ด่าได้หลัง
เขาก็ด่าเขาด่า
เขาก็ว่าเราใช่ไหมแล้ว ส่วนมากนี่เราโดดเรียนบ่อยไหมอาทิตย์หนึ่งอะอาทิตย์หนึ่ง
ไม่บ่อยสองสามครั้ง
ประมาณ2-3 ครั้งต่ออาทิตย์ เพราะอะไร
ไม่ชอบเรียนภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษ ครูเขาดุหรือว่าครูเขาเป็นยังไง
ครูเขาชอบบ่นเขาไม่
ชอบบ่น
ส่วนมากเขาไม่ชอบสอนเขาชอบบ่น
น้องเคยโดดเรียนแล้วก็หนีเรียนใช่ไหม
เคย
เคย แล้วในหนึ่งสัปดาห์เนี่ย นับเป็นหนึ่งสัปดาห์ก่อนนะ เราโดดเรียนหนีเรียนบ่อยแค่ไหน
ประมาณ
ประมาณกี่ครั้ง
ครั้งสองครั้ง
ครั้งสองครั้ง
ขี้เกียจเรียน
ขี้เกียจเรียนนี่คือวิชาอะไร
เบื่อวิชาคณิตอะ
เราไม่ชอบวิชาคณิตศาสตร์เหรอ เราเบื่อวิชาคณิตศาสตร์วิชาคณิตศาสตร์นี่คืออยู่ช่วงเช้าหรืออยู่ช่วงบ่าย
ช่วงบ่าย
คือส่วนมากเราจะโดดเรียนช่วงบ่าย ช่วงเช้าเราเรียนเต็ม เบื่อคณิตศาสตร์นี่คือเบื่ออะไรตัววิชาหรือว่าเบื่อครู
ๆเบื่อตัววิชา
เราไม่ชอบวิชาคณิตศาสตร์เลย เรามีเบื่อครูบ้างไหม
ไม่มี
ไม่มีรับได้ทุกคน
ไม่
อืม สมมติว่าเวลาอาจารย์เขาบ่นเขาว่าอะไรเงี้ยเราทำไงนั่งเฉย
นั่งเฉย
ๆฟังไหม
ก็ฟัง
แล้วรู้สึกไง
รู้สึกเบื่อ
เบื่อไม่อยากให้เขาพูดละ
ครับ
เราเคยโดดเรียนออกไปนอกโรงเรียนไหม
เคย
เคย ส่วนมากไปที่ไหนกัน
ไปบ้านเพื่อนมั่งร้านเกมมั่ง
ก็คือ เราเนี่ยเคยโดดเรียนเคยหนีเรียนใช่ไหม
เคย
เคยแล้วในหนึ่งสัปดาห์เนี่ยเราโดดเรียนบ่อยไหม
ครับ เป็นบางครั้งครับบางครั้งก็บ่อยบางครั้งก็ไม่บ่อย
อย่างวิชาเรียน วิชาที่เราเรียนเนี่ยเราชอบวิชาไหนที่สุด
คณิตศาสตร์
ชอบคณิตศาสตร์ที่สุด
ครับ
แล้วที่ไม่ชอบอ่ะ
อังกฤษครับ
อังกฤษ อังกฤษนี่จะเป็นวิชาที่มีปัญหาที่สุด
มีปัญหาที่สุดเลยเขาไม่ค่อยสอนเขาจะบ่นอะไรก็ไม่รู้แล้วเขาก็อะไรของเขาก็ไม่รู้ครับ
อืมคือเข้ามาถึงก็บ่น
เขาจะ เขาจะพูดอะไรของเขาไปเรื่อยเหมือนแบบพวกพระมาเทศน์อะไรแบบเนี้ย
คือรำคาญคนที่บ่น
ครับ
อืม
มันบางทีก็บ่นเกิน
แล้ว
บ่นไม่เข้าเรื่องอะไรแบบนี้
อืม แล้วพอเขาบ่นแล้วเราทำไง
ก็นั่งเล่นไปเรื่อยไม่ฟังเขาอะ
นั่งฟัง ไม่สนใจ
ไม่สนใจ
ส่วนมากโดดเรียนบ่อยปะ
บ่อย
บ่อยเนาะบ่อยนี่คือแบบไปไหนมั่งอะ
เล่นเกม
เล่นเกมร้านเกมตรงนี้ปะ
ไม่ใช่
อ่าแถวไหนอะ
ในเมือง
ไปในเมืองเลยเหรอ สุดยอดขับรถมอไซค์ไปกันเอง อืม ส่วนมากไปกันกี่คนนะ
สามคน
สามคน มีเพื่อนอีกใช่ป่ะแล้วก็ขับรถมอไซค์ไปด้วยกัน คิดว่า ทำไมถึงโดดเรียนอะ
เบื่อ
วิชาอะไรนะเบื่อสุด
วิทย์ครับ
วิทยาศาสตร์ เบื่อวิชาวิทย์ แล้ว เข้าเรียนบ้างไหมหรือว่าไม่เข้าเลย
เข้า
ก็เข้าบ้างไม่เข้าบ้างตามแล้วแต่ใจเราต้องการ นอกจากเบื่อครูแล้วมีอะไรอีกปะ
ไม่มี
ไม่มีจริงอ่ะ นอกจากวิชาวิทย์แล้วเบื่อวิชาอื่นไหม
ไม่เบื่อ
วิชาอื่นเข้าเรียน เราโดดเรียนบ่อยไหม
บ่อย
บ่อย คิดว่าอาทิตย์หนึ่งเนี่ยประมาณกี่ครั้ง
อาทิตย์หนึ่งก็ประมาณ แทบจะทุกวันเลยครับ
ทุกวันมีเหตุที่แบบจูงใจที่แบบทำให้โดดเรียนไหมเบื่อครูหรือว่าอยากไปเฉย
ไม่ใช่ครับ อยากออกไปกับเพื่อน
ๆมีเพื่อนข้างนอกชวน
ใช่
อ๋อมีเพื่อนข้างนอกชวนเราเราก็เลยอยากออกไปงั้นใช่ไหม
ใช่
ที่ออกไปนี่คือออกไปกับเพื่อนข้างนอกมีเพื่อนในโรงเรียนไปด้วยไหม
มีครับมีเด็กม.2ไป
มีไปด้วยกัน หลายคนไหม
มีไปมีแค่สองคนครับ
เอาไปทีนึงก็คือไปแค่เรากับเพื่อนอีกคนหนึ่ง
ใช่
แล้วก็ไปเจอเพื่อนข้างนอกเอา
ใช่
นัดกันตรงไหนมั่งไหม
ก็นัดกันที่แถวตา
ก็คือตามใจไงวันนั้นอยากไปไหนก็ไป
ใช่
ใครชวนในกลุ่มคือแบบมีคนชวนขึ้นมาว่าไปตรงนั้นตรงนี้ก็คือไป
ไปครับ
อืม ร้านเกมส่วนมากนี่จะไปเล่นตรงไหนในเมืองหรือว่าที่มอนอ
มน
ส่วนมากจะไปเล่นที่มอนอบอกร้านได้ปะ
ร้านดราก้อน
ดากอนร้านใหญ่เลย เล่นทีนึงเล่นนานไหม
3 ชั่วโมง
เวลาโดดเรียนเงี้ยแล้วเคย อาจารย์เขาจับได้ไหม
เคย
จับได้แบบณจุดนั้นเลยหรือว่าจับได้หลังจากนั้น
ใช่ จับได้ตอนโดดออกไปเลยครับ
ตอนกำลังโดดเลย
แถวปลา กำลังโดดออกไปเลยก็กำลังวิ่งออกไป
แล้วเราทำไงวิ่งเลยใช่ไหม
วิ่งหนีครับ
เต็ม speed เลย มีจับได้ที่ร้านเกมไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีส่วนมากเขาจะไม่เจอหรอที่ร้านเกมมันหรือว่ายังไง
ไม่เจอครับ
หรือเขาไม่ไป
ก็ไปก็จะไปอยู่เฉพาะแถวเนี้ยครับ
อืมเขาจะไปแค่ในละแวกโรงเรียนไกลๆเขาจะไม่ไป
ใช่ ไม่ไป
เราก็สบายเลย
จากผลการศึกษาสาเหตุของพฤติกรรมการหนีเรียน สามารถสรุปสาเหตุของการหนีเรียนได้ดังนี้ เรียงลำดับจากสาเหตุที่มากที่สุด ไปหาสาเหตุที่น้อยที่สุด อันดับที่ 1 ที่ทำให้เด็กหนีเรียนคือ เบื่อหน่ายพฤติกรรมของผู้สอน เช่นการว่ากล่าวตักเตือน ผู้สอนพูดนอกประเด็นซึ่งไม่เกี่ยวข้องกับเนื้อหาในรายวิชา ผู้สอนเข้าห้องเรียนสาย อันดับที่ 2 ที่ทำให้เด็กหนีเรียนคือ ไม่ชอบเนื้อหาในบางรายวิชา เช่น คณิตศาสตร์ ภาษาอังกฤษ อันดับที่ 3 ที่ทำให้เด็กหนีเรียนคือ เพื่อนชักชวนให้หนีเรียนออกไปเล่นเกม และไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆ อันดับที่ 4 ที่ทำให้เด็กหนีเรียนคือ หนีเรียนออกไปอยู่กับแฟน ตามสถานที่ต่างๆ
โอ้เธอนี่เธอเป็นใครฟ้าคงบันดาลลงมา ไม่เคยจะมองมองใครและทำให้ใจตรา โอ้เธอคนเดียวคนนี้ที่ทำให้ใจ